สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวก็จะพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ ก่อนจะไปชมบอนสีสวยๆของป้าแมวเดี๋ยวป้าแมวจะมาแนะนำสมุนไพรดีๆ เกี่ยวกับผิวพรรณร่างกายปวดแขนขาของเรานะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวก่อนจะไปชมสมุนไพรป้าแมวขอฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะ นี่จ้ะเบอร์ป้าแมว โทร add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะ ค่ะ อันนี้คือป้าแมวจะทำลูกประคบนะคะ นี่เป็นเป็นลูกประคบเนาะลูกประคบของป้าแมวนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆ ตามบ้านๆเราเลยนะคะ เอฟ ซี นะ ก็คือลูกประคบเนี่ยเอาไปประคบตามร่างกาย แขนขาทุกส่วนสัตว์ของร่างกายเรานะคะ ที่เราปวดตึงนะคะ เอฟ ซี ประคบ ให้ได้อุ่นไอร้อนๆเข้าไปเนี่ยนะคะถ้าทำให้ร่างกายเราแข็งแรงหรือ เอฟ ซี จะเอาไปต้ม เอาไปต้มอาบก็ได้นะคะ ต้มน้ำอาบเลยนี่แหละ ต้มแล้วก็นั่งแช่ สมุนไพรไว้สักพักนึงนะคะ เอฟ ซี สระผมสระอะไรได้หมดนะคะ คือต้มรวมกันเลยไปสระผมอาบได้ ทุกวันยิ่งดีนะคะ เอฟ ซี ถ้าทำให้ร่างกายเราเนี่ยหายปวดหายเมื่อยนะคะ ลูกประคบของป้าแมวก็มีง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรนี่คือผ้าในบ้านเราที่เราเหลือจากที่ใช้แล้วนะคะ เอฟ ซี เหลือที่ใช้แล้วเนาะป้าแมวก็มีตะไคร้นะคะ ตะไคร้มะกรูดนะคะไผ่นะคะ ใบส้มปล่อย แล้วก็มีใบมะขามเนี่ยคือเอาที่ว่าใกล้ตัวของเราอ่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องไปเอามากเลย แค่นี้ก็เป็นลูกประคบแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ หรือ เอฟ ซี มีพิมเสนการบูนก็ใส่ไปได้นะคะ แล้วก็ใบเตยนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ สมุนไพรของป้าแมวอ่ะก็หอมอบอวลไปหมดแล้วค่ะ แล้วยิ่งเอาไปนึ่งนะคะ เอฟ ซี หอมมากๆเลยค่ะ อ้าวอันนี้เจ้ากัก เวลาป้าแมวมาทำอะไรเขาจะชอบเดินมาแบบเนี้ย เจ้ากักสวัสดี เอฟ ซี สิลูก นะคะ เอฟ ซี จะหอมอบอวล ยิ่งต้มให้น้ำเขาจะโดนน้ำนะคะ เขาจะเดือด เดือดแบบ สมุนไพรจะแตกอะค่ะ เอฟ ซี แล้วจะทำให้ลูกประคบของเราจะเป็นเหมือนเหื่อออกมา เวลานวดตัวลงไปนะคะ นวดนวดลงไปเนี่ย น้ำน้ำของสมุนไพรจากลูกประคบเนี่ยเขาก็จะออกมาที่ร่างกายเรานะคะ จะหอมหมดเลยหอมแบบสดชื่นนะคะ เอฟ ซี นี่ป้าแมวก็มาแนะนำสิ่งดีๆนะคะ ให้ เอฟ ซี ทำเนาะ อย่างนี้ลูก นี่นะคะ วันนี้เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูบอนสีของป้าแมวนะจ๊ะ นี่นะคะป้าแมวทำเป็นสองลูกนะคะ เอฟ ซี นี่อีกลูกหนึ่งเนาะนี่อีกลูกหนึ่งนะคะ นี่ใบตะไคร้ป้าแมวก็ม้วนๆเอาเลยนะคะม้วนๆเอาบาง แล้วแต่ เอฟ ซี จะถนัดค่ะทำแบบไหนก็ได้นะคะจะทำแบบไหนก็ได้ แต่ว่า สมุนไพรของป้าแมวก็ตำทั้งหน่อยนึงนะคะตำอันนี้นี่ป้าแมวตำแบบหยาบนะ เอฟ ซี จะตำให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า ป้าแมวแบบหยาบคือว่าป้าแมวใช้ใช้ ใช้ได้ได้สัก สองหน สองหนป้าแมวก็เปลี่ยน นะคะ แต่ว่าถ้าละเอียดไปก็ดี เพราะว่าน้ำสมุนไพรเขาจะออกออกมากเวลาเราไปนึ่งค่ะ เอฟ ซี นึ่งร้อนๆนะ ก็คือเราประคบประคบตามตัวเราเนี่ยค่ะทำเองก็ได้หรือเปลี่ยนกันประคบก็ได้นะคะ นี่นะป้าแมวก็แนะนำสิ่งดีๆให้ เอฟ ซี นะคะทำเอาไปทำนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องไปซื้อลูกประคบเขาเลยนะคะ นี่เราทำเองได้จ้ะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูบอนสีของป้าแมวนะคะ ค่ะอันนี้เป็นใบฉำฉาที่ป้าแมวไปเก็บมา กันเมื่อวานนี้นะคะป้าแมวก็ได้จัดส่งไปให้ เอฟ ซี บ้างแล้วนี่เดี๋ยวป้าแมวก็ต้องเอามาเลือกไม้แล้วก็โรยปูนขาวโรยยาฆ่าแมลงไปให้นะคะ เอฟ ซี ป้าแมวขายโลละสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ไปถึง เอฟ ซี ก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะหรือว่าเอาไปค้าวดินเก่าของ เอฟ ซี ก็ได้นะคะ ค้าวดินเก่าผสมกัน ก็ได้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะแล้วก่อนจะปลูก เอฟ ซี ก็ตีไข่คลุกเคล้าไปในในดินได้เลยนะที่ป้าแมวทำคลิปแนะนำไปเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ เอฟ ซี แล้วตอนนี้บอนสีของเราก็จะแตกกอสวยสดงดงามมากเลยนะคะเพราะว่าดินของป้าแมวเนี่ยถึงจะไม่ไม่ใส่ไข่ไป แต่ก็มี อ่าอาหารทางทางรากทางใบอยู่แล้วนะคะหนึ่งมีมูลไส้เดือนนะคะมูลไส้เดือนกุ้งหอยปูปลานี่ก็เป็นแร่ธาตุอย่างดีแล้วนะคะ เอฟ ซี นะนี่นะคะนี่ป้าแมวไปเก็บมาเนี่ยวันนี้นะเมื่อคืนเนี่ยทางชนแดนบ้านป้าแมวฝนตก แบบตก ตกตกเรื่อยๆแต่ว่าตกนานนะคะ ก็คือน้ำในคลองมันจะเริ่มขึ้นแล้วนะใบฉำฉาตามคลองป้าแมวก็จะเริ่มหายากมากขึ้นนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ป้าแมวยังจัดให้ เอฟ ซี โลละสิบบาทนะคะถ้าสนใจรีบโทรมาซื้อป้าแมวนะคะก่อนที่ มันตอนนี้คือข้าวยากลำบากมากแล้วค่ะที่ที่ป้าแมวจะไปเก็บในในป่านะคือจะไม่มีแล้วนะคะ เอฟ ซี จะไม่มีแล้วจะมัน เก็บยากค่ะกว่าน้ำจะแห้งอีกก็น่าจะเป็นปีหน้าไปเลยนะคะสนใจก็โทรหาป้าแมวนะคะ ใบฉำฉาโลละสิบบาทจ้ะค่าส่ง ค่าส่งสามสิบบาทนะคะต่อหนึ่งกล่องจ้ะ ค่ะส่วนบอนสีของป้าแมวอันนี้เป็นตะละแม่ กุสุมานะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะวันนี้ป้าแมวขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะตะละแม่กุสุมาเนาะ ค่าส่งของป้าแมวอยู่ที่เจ็ดเจ็ดสิบบาทนะคะเหมาเหมานะเจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเป็นอันนี้เป็นไม้ที่สร้างหัวนะคะ เอฟ ซี มีสองต้นนะเพชรเจ็ดสีด่างนะคะเพชรเจ็ดสีด่างนี่เป็นไม้มีหัวแล้วเนาะป้าแมวก็ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะด่างค่ะนี่นะคะแล้วเขากัดเม็ดสีมาเต็มนะคะ เอฟ ซี อันนี้ เอฟ ซี ไปถึงไปเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะหรือจะไป ตัดหัว อ่าตัดใบนี้ทิ้งก็ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะเกิดมาใหม่นะนี่นี่เขาแทงมาแล้วนะคะนี่ต้นนี้แทงมาแล้วนะเกิดเป็นสีมาแล้วก็มีด่างมาแล้วนะคะ เอฟ ซี เพชรเจ็ดสีด่างนะคะต้นนี้นะ ได้ไปในนี้สองต้นนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะด้านนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นไก่ตัวงามนะคะต้นนี้นะไก่ตัวงามด้วยจะเป็น ไก่เจ้าเล่ห์ก็ไม่แน่ใจนะคะ เอฟ ซี เพราะป้าแมวเอามาใส่รวมๆกันไว้แบบนี้นะ นะคะแล้วก็มีพญาพันวังนะคะต้นนี้ เป็นกวนอิมนะคะกวนอิมใบเรียวยาวแหลมนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทจ้ะเป็นฟอร์มกอนะคะ ต่อมาเป็นสี สอพิญญาค่ะสอพิญญาเป็นฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะเอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาด้านนี้นะคะสุพรรณหงส์ค่ะ เรือสุพรรณหงส์นะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะนี่นะคะสวยๆเลยเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะมีกระถางเดียวจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ของศิลาหุ้มทองนะคะ ด่างเนาะเป็นลูกไม้ด่างนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้ได้ไปสี่ต้นนะคะสี่ต้นเนาะ สี่ต้นนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเลย เอฟ ซี ไปถึงก็ไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วเลยนะคะ อันนี้เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะแปดนิ้วนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ของไก่แก้วตาเสือนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ไก่แก้วตาเสือนะ เป็นลูกไม้นะคะ เหมือนแม่เลยนะคะ ไก่แก้วตาเสือนะคะขายเหมือนแม่เลย เอฟ ซี ลองไปไปดูนะคะ ใน YouTube นะ ไก่แก้วตาเสือนะคะนี่นะคะ เหมือนเหมือนแม่เป๊ะเลยนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ มีกระถางเดียวค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ฟอร์มกอนี้นะคะ สวยนะคะ ลูกไม้ต้นนี้สวย ค่ะมาด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็น พญามนนะคะ เอฟ ซี พญามนนะ ได้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะพญามนนะคะ มีกระถางเดียวจ้ะ ค่ะมาอีกด้านนี้ค่ะ เป็นเศรษฐีสุพรรณค่ะ สีมาแล้วนะคะ สีมาสวยแล้วนะคะ เอฟ ซี ได้เป็นฟอร์มกอนะคะนี่นะน้องกำลังออกมาอีกนะคะ นะคะเอามาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ หนุมานเชิญธงค่ะ มีกระถางเดียวจ้ะหนึ่งร้อยบาทเท่ากันค่ะ เพชรศรีปทุมค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ สีมาแล้วนะคะ นี่นะ ได้เป็นฟอร์มกอนะคะนี่นะน้องเกิดเกิดมาใหม่แล้วนะนี่นะหนึ่งร้อยบาทค่ะเพชรศรีปทุมนะคะ ต่อมาด้านนี้เป็นหงดารุณนะคะ เอฟ ซี หงดารุณนะคะนี่หงดารุณในกระถางเนี่ยมีสามต้นค่ะ ก็เอาไปหนึ่งร้อยบาทเท่ากันนะคะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันเท่านี้ค่ะ เอฟ ซี คิดถึง เอฟ ซี ค่ะ ก็เลยไม่รู้จะจัดทำอะไรก็เลยจัดทำอ่า เครื่องประคบชุดยาสมุนไพรมาแบ่งปันความรู้กันนะคะ ท่านที่ปวดเมื่อยก็ไม่ต้อง ไปสรรหาแบบซื้อนู่นนี่มาลองทำที่ป้าแมวบอกดูเลยค่ะ หายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า